สวัสดีวัยรุ่นครับผม วันนี้เราอยู่กับอะไรอ่านไม่ออกครับพลอย <laughs> Loading โดดนานมากเลยจ้ะ เกมนี้ก็ลดเสียงไม่ได้ เฮ้ยทำไมเครื่องผมมาดูแหลกๆวะ ไม่ดูแหลกๆมันแหลกเลยอ่ะ เป็นหรือเปล่า เชี่ยแหลกอะเนี่ย วายคุยกับแมวเหรอ อ๋อหยิบ จดหมายให้สุดที่รัก จุบบูจุบบู นี่คือการเปลี่ยนชุดนั่นเอง เราแต่งตัวดีๆก่อนแล้วกัน ว้าว my god ชุดนี้ไปกันเลย เปิดทีวีได้ไหม ไม่ได้ ไปดีกว่า ไปจากบ้านก่อนดีกว่า จักรยานเหรอ ขี่ได้เหรอ ปีมันทิ้งของเว้ย บัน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 อย่า เราให้จดหมายที่รักก่อน เกมนี้ก็เป็นเกม part แรกนะครับผมนะ ที่ผมเฮ้ย เดี๋ยว จดหมายกูหายเว้ย คืออะไรวะเนี่ย ไอเวน จดหมายกูหาย อะไรวะเนี่ยเกมมึง เอาหายจริงนะ ช่างมาเถอะ <laughs> Y V ดื่มมันต้องเป็น X สินะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลองอันนี้ดิ เพิ่มพลัง เฮ้ย เดี๋ยว ถ้างั้นมันก็ต้องมีต่อสิ ใช่ไหม เงินหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย X ฮ่า ฮ่า ดึง เขาเข้าห้องเรียนมาแล้วไอ้วีนเอ้ยทำพี่อะไรอยู่เนี่ย เบอร์โทรเหรอ เอาเปลี่ยนเพื่อนเป็นไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนชุดให้เพื่อนได้ด้วย <laughs> เปลี่ยนเพื่อน แคปเจ ถ่ายรูปโมอีดอกไปถ่ายรูปอยากถ่ายรูปเลย เยอะอีดอก หาดีๆจ้ะหาดีๆ อีดอกอยากหายรูปเอ้ยอยากไม่ใช่อยากหายรูปอยากถ่ายรูป <laughs> อยากถ่ายรูปอะไรวะ โอ้ my god ขออนุญาตดู เวลาแบบนี้นะครับนะ พอดีของผมมันดูแบบนี้เว้ยขออภัย มือถือก็เป็นซะแบบนี้ โรงเรียน ของเราน่าอยู่ คุณครู ใจดีกับทุกคน กับทุกคนนะไม่ใช่ทุกคน ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย ชิวิงอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเกมเมอร์ เกมเมอร์ไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะ วาย เฮ้ย เยดโด โอวันติน พันโล เฮ้ยแม่งนี้เนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย พวกพี่มาจากไหนฮะ เฮ้ยไปไหนกันไปไหนกัน นี่ห้องศิลปะนี่ว่ะ ดูดิแบบนี้จะอะไรไหม ไอสัตว์ เฮ้ยมึงวาดรูปอยู่นะ ทำอะไรเนี่ย มันเตะต่อยได้วะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยห้องส้วมมีอะไรวะ อ๋อไม้ถูนั่นแหละที่ถ้าเราเอาฆ่าใครแล้วก็มาเอาไม้ถู เกมนี้อาจจะเล่นมาเยอะนะแต่ว่าผมจะขึ้น part ไป part ที่1ก่อนแล้วกันนะครับนะ ขึ้น part ที่1ไว้ก่อน เผื่อเล่นต่อไว้ <laughs> วาย ไม่มีอะไร กี่ที5ทีละ ปัดตีเยาวรุ่นทุกคนเฮ้ยเฮ้ย เอ้าคอมกูล่ะมีคอมกูไหมอ่ะ เชี่ยครบทุกคนแล้วทำไงวะ ทำให้ไงมันออกไปวะ bye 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 ดิ อะไรเนี่ยกูจะเล่นเกมไอ้สัตว์ เฮ้ย VR ล่ะพี่ อ๋อมันเล่น VR ของแท้เว้ย ไม่งั้นคงเห็นกูแล้วป่ะนี้ มาคนแอคท่าแล้วป่ะนี้ เฮ้ยมีนางฟ้าด้วยคืออะไรวะ ลองกดหน่อยดิ มันคืออะไรบ้างพวกนี้ เอ้าไปกันใหญ่แล้วไม่กดมั่วกู เชี่ยวิ่งเร็ว จะปั๊บปั๊บปั๊บรู้สึกว่ามันจะมีอันเนี้ยด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า พลังแห่งโคตรพ่อโคตรตระกูล มีค้อน hammer ให้ด้วย โคตรอีสั้นเลย เฮ้ยกดอะไรวะเมื่อกี้นี้ กดมั่วก็เป็นงานวะ ผ้าคลุม ไม่ จะบินไม่ได้เหรอวะ โอ้บินได้อยู่บินได้อยู่ ไปกันหน่อยไปกันหน่อย มันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ลุกดิให้ลุกลุกลุก บินไปเลยเสียเวลา บินสู่โลกกว้างโอ้ บินทีแหลกทีเว้ย แหลกเลยไอ้เวน คาตานะดีกว่า เพลงดาบซามูไร มีอะไรบ้างด้านนี้ เฮ้ยมีปืนนี่หว่า เอาปืนดีกว่าวะ ก่อนไปมันรู้สึกว่ามันจะมีตำรวจเว้ย ไปเจอกับตำรวจหน่อยดีกว่า นี่ไงตำรวจตำรวจนี่ตำรวจนี่ ตำรวจมาเจอกันหน่อยตำรวจ เดี๋ยวยิงไส้แตกไอเวน โทรหามัน เฮ้ยเสียวจังวะ แตกไป จุกรูจุกรู เฮ้ย ลืมไปปืนกูล่ะ ทิ้งปืนหาพระแสงเลเซอร์อะไรล่ะ เดี๋ยวก็ดับแนวหรอกไอ้เวน ตาย ตาย ยืนแคมป์เลยยืนแคมป์ ตาย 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 โอ้ตำรวจโรงพักนี่มีกี่คนวะเนี่ย ช่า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  ทิ้งปืนไป ขึ้นได้ไหมอะ Y อะไรก็ขึ้นอยู่กับ Y หมดอะไรวะ ขับยังไงวะเนี่ย อ๋อ อย่า เออ คอปเตอร์ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้ สละชีพเพื่อชาติโอ้ปัง เพลงดาบคาตานะ หยอ เพลงดาบซามูไรฟาดนรกฮ่า อีโรลิ อีโร ปีกกลายเป็นสีดำแล้ว ยัดไปยัดไป เอ้ยไม่ใช่มึงจับทุ่มหาตแตกไปสือ เฮียเล่นยากเนี่ยเพราะมันแหลกไง เอาจบไปเหรอ ปิดทางไป โอเค เหมาะสมอันควรแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเกมนี้อาจจะไม่เล่นต่อนะแต่ว่าผมจะ ทำเป็น part ที่1ไว้นะครับนะประมาณนั้น เหมือนกับเกมซากุระที่เหมือนกับ เฮ้ยเหมือนกับเกมซากุระนะฮะซาคูซิมูเลเตอร์นะเว้ย ที่เหมือนเกมเขาก๊อปกันมามันเหมือนกันอะประมาณนั้นนะครับ โอเค บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า